ครับเพื่อนๆในวิดีโอที่แล้วอ่ะเนาะผมได้ทำเกี่ยวกับ ล้าง ทำความสะอาด ผ้าเขียวหน้าแผกแล้วก็ แผกทางส่วนที่เป็น ด้านหน้าร้าวอ่ะเนาะเอาไว้ ไปแล้วหนึ่งวิดีโอนะครับ แล้วตอนนี้ น้ำที่เราทำความสะอาดแผกอ่ะเพื่อนๆมันก็จะไหลไปลงอยู่ในบ่อพัก บ่อพักที่เราใช้ในการดูดขึ้นไปสเปรย์ บนรังผึ้งเนี้ยเนาะ แล้วตอนนี้ผมก็เลยคิดว่า มัน จะต้องทำความสะอาดไอ้บ่อพัก อันนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลย ขอนำเสนอวิดีโอต่อไปด้วยการ ทำความสะอาด บ่อพักที่เอาไว้ ใช้สเปรย์น้ำขึ้นบนแผกอะเนาะ ก็จะจะดูดน้ำจากในในบ่อพักออกออกไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ค่อย เติมน้ำเข้าไปใหม่ เนาะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆหน้าตาตะข่ายของ ผ้าเขียวเนาะ หรือว่าผ้าสีฟ้าที่เนี่ย ที่เราทำความสะอาดไป เมื่อวิดีโอที่แล้วอะเนาะ แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนดูอันนี้ก่อน อันนี้คือส่วนของ หน้าแพ็คอะที่เราทำความสะอาดไปอะเนาะ นะครับ มันจะสะอาดขึ้นใช่ไหมเพราะเราล้างพวกขี้ฝุ่นพวก ขี้ผงที่เข้าไปเกาะในร่องแพ็คอะเนาะ เพื่อจะได้ให้ลมระบาย ไปได้ดีเนาะ ให้ภายใน ภายในตัวร้าวอ่ะ มีอากาศที่ โฟขึ้น จากการดูดของพัดลมอะเนาะ แล้วตอนนี้หลังจากการที่เรา ล้าง แผกหน้าร้าวอะเนาะ แล้วก็ ตะข่ายสีฟ้าฟ้าเนี่ยหน้าฟาร์มอะ แล้วตอนนี้น้ำที่เราจากล้างจาก ที่จากที่เราล้าง แผกกันเนาะ มันก็จะไหลลงมารวมอยู่ในนี้เพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ขุ่นๆหน่อยอะเพื่อนๆ ขุ่นๆจากการ ที่เราล้างขี้ฝุ่นมาเนาะ แล้วตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยว จะทำความสะอาดจุดนี้ไปด้วยเลยดีกว่าให้เพื่อนๆดูเนาะ บางฟาร์มเขา จะใช้เป็นไดโวดึงนะเพื่อนๆ แต่สำหรับของเรา เราจะทำ ตัวนี้เพื่อนเห็นเห็นตัวที่แยกขึ้นไปทาง ซ้ายมือไหมแล้วจะมีวาล์วอ่ะนั่นแหละ เราจะใช้ตัวนี้ เปิดน้ำทิ้งออกไปเลยเพื่อนๆโดยไม่ต้องไปใช้ ไดโว่ดึงดึงเหมือนฟาร์มอื่นเนาะ ด้วยการเปิดวาล์วที่ หันไปทางขวามือเอ้ยทางซ้ายมือนะเพื่อนๆ ที่ออกไปนอกออกไปนอกตะข่ายสีฟ้าเนาะเปิดวาล์วโน้น นะครับแล้วก็ปิดวาล์วตัวที่ขึ้นไปด้านบนนะ ปะ ปิดวาล์วตัวนั้นนะตัวที่ขึ้นไปด้านบนนะปิดวาล์วตัวนี้ แล้วก็ไปเปิดวาล์วตัวโน้น นะครับตามที่ผมชี้เนาะ ไปเปิดวาล์วตัวโน้นให้น้ำออกไปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องสักแป๊บนะครับ น้ำใน ในอ่าง ในบ่อพักนี้ก็คือน้ำที่เราล้างจาก ตัวแพ็คนี้แหละเพื่อนๆ ที่เราล้างใช่ไหม มันก็จะไหลลงมาตรงท่อ ตรงนี้แล้วก็มาลงในบ่อพักใช่ป่ะ แล้วตอนนี้ มันก็จะเป็นตะกอนอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ ดูดมันออกไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปสเปรย์บนแพ็คมันก็จะเป็นขี้ฝุ่นเป็นตะกอนเกาะอีกเหมือนเดิมใช่ป่ะเราก็จะดูดมันออกก่อนนะครับเพื่อนๆด้วยการใช้ ตัวเดียวกับ ตัวเดียวกับตัวที่ดูดขึ้นไปบนแพ็คนี่แหละ เนี่ยขึ้นไปบนแพ็คใช่ป่ะ แต่ว่าเราจะปิดวาล์วที่ขึ้นไปก่อน ใช่ป่ะ เราจะปิดวาล์วที่ขึ้นไปก่อนแล้วก็ให้มันออกนู่นเลยเพื่อนๆออกทิ้งไปก่อนนะครับ เพื่อ เราจะได้เปิดน้ำเข้าไปใหม่ เนาะเปิดน้ำเติมเข้าไปใหม่ นะครับ เออนี่ผมลืมมาเดี๋ยวผมปิดวาล์ว วาล์วนี้ก่อนนะวาล์วนี้คือวาล์วน้ำเข้าไปในบ่อ ปิดไว้ก่อน เพื่อไม่ให้น้ำจากแทงน้ำเข้าไปใน บ่อพักกันเนาะ ให้ มันดูดออกไปให้ เกือบหมดก่อน เพราะว่าน้ำมันจะได้ใสเนาะเวลาเราสเปรย์ขึ้นไปบนรังผึ้งอะเนาะ จะดูดพวกตะกอนนี้ออกไปด้วย เห็นไหมครับ เริ่มยุบแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสักแป๊บนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ กระแป๋งตักที่ตะกอนที่ลอยๆออกออกช่วยด้วยเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆ พอเรา พอเราล้างล้างบ่อเสร็จแล้วใช่ป่ะ เราก็เปิดน้ำใหม่เติมเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เปิดน้ำใหม่เข้าไป ตอนนี้ พอน้ำเต็มปุ๊บเราก็ค่อย เริ่มเปิด แผกน้ำ นะครับ ก็ถือว่าการทำความสะอาดบ่อ สำหรับน้ำที่เอาไว้สเปรย์ขึ้นแผกน้ำอ่ะเนาะ บ่อที่ใช้สำหรับเก็บ พักน้ำอ่ะเนาะในช่วงที่เราสเปรย์น้ำอ่ะเนาะ ก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของ การเลี้ยงหมูเนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสอบถาม หรือว่าฝากคำถามเอาไว้ใต้ clip vdo นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ก็ขอเฉพาะ เรื่องราวที่สามารถพอตอบได้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ เพื่อ ประโยชน์ต่อ คนอื่นต่อไปเนาะ ขอบคุณมากครับ